สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปันสุข คุณปันสุขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดาพามาชมนอกบ้าน ไปชมทะเลกันค่ะ ต้องอาจจะส่ายหน่อยนะ ลมทะเลมันแรง สวัสดีค่ะ ป้าแมวแวะมา ขอบคุณนะคะ มาชมทะเลค่ะ มาชมทะเลสวยๆ ลมแรงอากาศครึ้มวันนี้ ฟ้าไม่แจ่มใส ดูทะเลค่ะสวย กล้องอาจจะส่ายหน่อยนะคะ มาชมทะเลอีกที่หนึ่งนะคะ นู่นเป็นท่าเรือนะคะไกลๆนู่น อยู่ไกลๆนู่นเป็นท่าเรือสร้างใหม่ เบาคำล่าสวัสดีค่ะ นู่นเป็นท่าเรือนะคะ ดานั่งถ่ายอยู่ในรถอากาศมันครึ้ม ฝนกำลังจะตก ท่าเรือนะคะ มาดูค่ะมาดูกัน กล้องอาจจะส่ายหน่อยนะคะลมทะเลมันแรง ดูค่ะเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆพี่ดูดสวัสดีค่ะพี่ดูด สวัสดีค่ะพี่ดูดขอบคุณนะคะขอบคุณเลิฟนะคะ ดูค่ะเดี๋ยวจะดูถ่ายยาวๆเลย ถ่ายตอนบ่ายๆอย่างนี้แหละ คลื่นทะเลมันถึงสวยไง ถ้ามาถ่ายตอนกลางวันนะ ทะเลมันไม่มีคลื่นมันน้ำมันนิ่งดูไปเรื่อยๆค่ะดูไปเรื่อยๆดานั่งอยู่ในรถถ่าย ดูคลื่นทะเลฟ้า ดูน้ำ ดูคลื่นทะเลสีสวยไหมคะ กล้องอาจจะส่ายหน่อยนะคะเพราะว่า ทะเลลมทะเลมันแรงนะ ถ้าไปยืนข้างนอกนี่กล้องจะส่ายหนักกว่านี้ ดาถ่ายอยู่ในรถ ดูค่ะดูเพื่อนๆดูน้ำทะเลสีครามสวยไหม คลื่นซัดสวยมากเลย ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน